สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทานข้าวเช้านะคะ
พี่
เมนูแนะนำบอกว่าเป็นขนมจีน โอ้ยไม่ใช่ ข้าวปุ้นน้ำแจ่วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกันเลย
อ้าว
ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือข้าวปุ้นนะคะ นี่คือข้าวปุ้น และนี่คือองค์ประกอบของมัน เดี๋ยวเราต้องถามน่ากินมากเลยค่ะ
น่ากินมาก หอมฝุด
หอมผุดๆแล้วต้องเติมพริกลงไปหน่อยอร่อยมาก ผักเครื่องเคียงจะเป็นผักหอมๆนะคะ
มันคือผักอะไรอ่ะ
จ้าเก้านะคะ
อันนี้เรียกว่าผักอะไรคะ
กิมจูซาย
จิมจูซาย
เออโอเคจีนจูไซ
กิมจูซาย
จินจูซาย
มันเป็นผักจีนใช่ป่ะ
จีนค่ะผักใส่เกาเหลา
เป็นผักจีน
อ๋อ
ผักหอมๆค่ะ
อันนี้รากผักชีต้มนะครับกับเครื่องในนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูสมาชิกเราค่ะ
สุด
ทรงรับประทานอะไรดีไหมคะ เท้าเหรอ
มาแล้วอะไรดีคะ
ๆเกาเหลา
เมนูเก้าอี้
ก็มันเอาเกาเหลาข้าวเปล่า
ค่ะ
ได้ข่าวว่ามากินต้มข้าวปุ้นน้ำแจ่วแต่ว่าสั่งเกาเหลา
ก็รอชิมขนมกิ๋มได้ไม่เสี่ยง
พี่เอบอสเอาข้าวปุ้นด้วย
มากิน
อยากกินข้าวไงข้าวเช้า
เป็นสองไงสองอย่างกินสองอย่าง
กูก็อยากกินเกาเหลาด้วยอ่ะ
มารอกินอะไรนะข้าวปุ้นน้ำแจ่ว
จะปรากฏว่าสั่งเกาเหลา
คนสั่งเกาเหลาเกาเหลาเพราะว่าสั่งเกาเหลาไปซะห้า
มากัน 7 คนสั่งเกาเหลาไปห้า
ตอนเช้าไงแบบด้วยความที่อยากกินหนักคือคาร์โบไฮเดรตของเรา คิดว่าเส้นข้าวปุ้นคงมีคาร์โบไฮเดรตน้อย
และดูเป็น ครู วิทยาศาสตร์ครูชีวะ
ต้องทำแคลอรี่ตลอดเวลา
กลัวอ้วนนะคะ
ค่ะ ใส่คำนวณเอา
ตกเที่ยงเลย
เจอกันเทคหน้านะครับตอนที่มีอาหารการกินแล้ว
ครับ
มาเราดูอะไร